ณตอนนี้นะครับ ทีมผมก็เหลือ3คน ทีมผมเหลือ3คนมันเหลือ5คนมันกดยอมแพ้ไปรอบนึงแล้ว Warden เอ้ยไม่ต้อง Warden Succubus เลยก็ได้ ไปไหนตบเกียนแตก นั่นแหละ
โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
ที่ไหนได้เล่นกับหมู สมน้ำหน้า มันกดยอมแพ้อีกแล้วเหรอ
หมอเหม็ง
เอา
แก๊งนรกชนะ
ไปไหนมึงอะ มันกดยอมแพ้ซะแล้ว ว้ากดรีบกดทำไม
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
กูยังออกของไม่เสร็จเลย เอาไปหมดซะแล้วเหลือแค่กูกับฟลักซ์แล้ว ตบตบ แปะแปะ ตีให้แตกไปเลย
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
กูวิ่งไปออกของ รันไม่
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
กูหัน ฮะ
กระช่องสวรรค์แตกแล้ว
แตกแล้ ว
กระช่องสวรรค์แตกแล้วแก๊งน้รกตีป้อมแก๊งนรกแตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล ว ฮาวะ เนี่ยก็เป็นความฮาแต่พอเวลาผมเก็บสถิติผมแพ้แม่งทุกที เนี่ยผมไปแล้ว